นะเนาะ เพิ่นเอามาให้ก็มีหลายอย่างเนี่ย อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่ฟ้าบ่ได้ซื้อเนาะ ชาวบ้านเพิ่นเอามาให้ข้างๆบ้านใกล้เรือนเคียงเราเอามาให้เนาะ เอาบักฮุ่งเนาะ บักแตงกวา บักนาวพร้อม นี่ค่ะ มะเขือเทศนี่คือปลูกอยู่บ้านเฮาเลยค่ะนี่ สีสันสดใสนะคะ คือเขาปลูกใส่ทั่วๆไปเนาะ ตำได้หลายอย่างเลย ตำบักแตงเนาะ ตำบักแตง ตำบักหุ่ง ตำบักถั่วนี่ ถั่วฝักยาวนี่พี่น้อง โอ้ กินสดๆ เนาะ แซ่บหลาย ทำได้หลายอย่าง นี่ผักชี ผักชี ผักชีลาว ผักชีลาว เขาเอามาให้หลายอยู่ แต่ว่าบ่เอาหลาย เพราะว่ากินไม่หมดนะ หมดแล้วเอาใหม่เนาะ นี่ผักกาด อันนี้ไว้คั้นส้มนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีมะรุมนะคะ ต้นของเพิ่นใหญ่ใหญ่พี่น้อง มื้อหลังสิไปถ่ายมาให้เบิ่ง ดก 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 สะออนหลาย คนที่เป็นโรคเบาหวานนี่กินได้ กินได้แบบสบายสบายเลยเนาะมันเป็นยาแก้ไอเป็นยาแก้หวัดสารพัดสารเพนะคะบำรุงผิวพรรณให้สดใสอีกต่างหากเนาะมะรุมนี่ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะที่บ้านเฮานี่แบบเอาไปแกงใส่เป็นแกงส้มแน่นะเมื่อวานแกงใส่ปลากระป๋องนะคะอร่อยมากเลยมะรุมนะคะเออรักษาโรคโลหิตจางนะได้หลายๆอย่างเนาะประโยชน์ของมะรุมนะเห็นอ่าอันอันเจ้าของเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาไปเอาไปใส่หยังก็เอาไปต้มน้ำกินซื้อก็ได้เพื่อนๆแก้หวัดแก้ไอได้หลายอย่างเนาะมะรุมทุกอย่างมาผักหลายๆมีประโยชน์แต่ว่าเห็นมะรุมนี่นะมันหลายเนาะแต่บ้านเฮาผู้ใดแบบถ้าอยู่ทางอื่นนี่ได้ขายเอาเลยพี่น้องได้ขายแต่ว่าอยู่นี่น่ะต้นใหญ่ต้นบักใหญ่เลยกินหมดบ้านก็บ่หมดนะคะผักนะคะก็ต้องพืชผักสวนครัวที่ปลูกเองนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนบ้านนะคะที่มีน้ำใจเอาผักมาให้เนาะเพิ่นเอาผักมาให้เอามาให้ซุเอ่อหลายบ้านพี่น้องว่าเป็นบ้านเดียวเนาะเดี๋ยวคนนั้นก็เอาผักอันนี้มาให้เดี๋ยวคนนั้นก็เอาผักมาให้โอ้ก็รู้สึกว่าอ่าเราอยู่แบบนี้บางทีเราก็เหมือนแทบจะเอ่อไม่ได้ซื้อผักกินเองเลยนะคะไม่ได้ซื้อมีคะน้ามีหลายๆอย่างเลยพี่น้องค่ะหลายๆอย่างเนาะผักหลายผักหลายนะก็ต้องขอขอบคุณนะคะความมีน้ำใจนะคะเพื่อนบ้านด้วยกันนะเป็นคนไทยด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะในยามเศรษฐกิจเช่นนี้นะคะขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจตลอดมานะคะโชคดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเด้อทุกคนทุกผู้ทุกคนเนาะวันนี้พี่ฝากก็มารีวิวผักสีเขียวนะคะชอบให้กดไลค์นะคะถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าจะได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะอืมรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ